ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เหตุให้เจริญไม่เสื่อม ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับ จิตมโนวิญญาณ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบหน้าที่เก้าสิบสี่ ข้อที่เจ็ดสิบห้า ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงอปริหานิยธรรมหกประการ อีกหมวดหนึ่งแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย พวกภิกขุมีกายกรรม ประกอบด้วยเมตตา ปรากฏในเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ อยู่เพียงใด ความเจริญ ก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น สอง ภิกขุทั้งหลาย พวกภิกขุ มีวจีกรรม ประกอบด้วยเมตตา ปรากฏในเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ อยู่เพียงใด ความเจริญ ก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลย อยู่เพียงนั้น สาม ภิกขุทั้งหลายพวกภิกขุมีมโนกรรม ประกอบด้วยเมตตา ปรากฏในเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ อยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น สี่ ภิกขุทั้งหลาย พวกภิกขุ มีลาภใดๆเกิดโดยธรรม ได้แล้วโดยธรรม ที่สุด แม้เพียงอาหารติดบาตร ก็บริโภคโดยไม่เกียดกันไว้เพื่อตน ย่อมเป็นผู้บริโภค เฉลี่ยทั่วไป กับเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ผู้มีศีล อยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ห้า ภิกขุทั้งหลาย พวกภิกขุ เป็นผู้มีศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อย เป็นไทย อันผู้รู้สรรเสริญ ไม่ถูกทิฏฐิครอบงำ เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ และถึงความเป็นผู้มีศีลเสมอกัน ในศีลเช่นนั้น กับเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ อยู่เพียงใด ความเจริญ ก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลย อยู่เพียงนั้น หก ภิกขุทั้งหลาย พวกภิกขุ เป็นผู้มีทิฏฐิ อันเป็นอริยะ อันเป็นเครื่องนำออก นำไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ แก่ผู้กระทำตาม และถึงความเป็นผู้มีทิฏฐิ เสมอกัน ในทิฏฐิเช่นนั้น กับเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ทั้งในที่แจ้ง ทั้งในที่ลับ อยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลย อยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย อปริหานิยธรรมทั้งหกประการเหล่านี้ ยังคงดำรงอยู่ได้ ในหมู่ภิกขุทั้งหลาย และพวกเธอเหล่านั้น ก็ยังเห็นพ้องต้องกัน ในธรรมะทั้งหกประการเหล่านี้ อยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลย อยู่เพียงนั้น